ปากดีจริงๆนะไอ้พวกเขมรเนี่ยนะครับไอ้เขมรเนี่ยเป็นชนชาติเดียวที่คนเกือบทั้งโลกในรังเกียจหมดเลยนะแล้วก็ยังปากดีท้าตีท้าต่อยเข้าไปทั่วแน่จริงก็ปิดด่านกูทีแน่จริงก็ปิดด่านกูทีปรากฏว่านะครับด่านยังไม่ทันปิดเรียบร้อยเลยโรงงานปิดเป็นแถวเลยวันนี้เขมรตกงานร่วมแสนคน เอาจากไอ้พวกที่แม่งเข้าเข้ามาใหม่นะไอ้ที่ออกจากไทยไปเนี่ยประมาณ สี่ห้า แสนคนตอนนี้ตกงานไอ้เฉพาะกลุ่ม สี่ห้า แสนคนที่ตกงานเรียบร้อยนะไม่มีงานทำนะครับ ไปนอนอดนอนอยากอยู่ตรงนั้น เดี๋ยวจะบอกให้ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับไอ้ฮุนเซนไอ้ฮุนมาเน็ตมันร้ายแต่วันนี้เขมรหลังจากที่มีการปิดด่านมีการเอาตั้งแต่เริ่มต้นเหลื่อมเวลากันเนี่ยเขมรก็ตกงานกันเป็นแถวแล้ว หลังจากโดน อี ยู เขมรก็นับถอยหลังตกงานกันเป็นหมื่น ตกงานนะครับ โรงงานจีนเขาก็เล่นเขาก็เล่นแง่เล่นมุมเขาก็ค่อยๆทยอยปิดค่อยๆทยอยปิดโดยการลดค่าจ้างตัด โอ ที แล้วก็ปิดทิ้งปิดไปหลายโรงงานแล้วครับจีนนี่ล่าสุดนี่โดนเข้าไปอีก ตกงานอีกร่วม หกพัน คนเกือบหมื่นรวมกับไอ้สี่ห้าแสนที่วิ่งเข้ามาเนี่ย ตอนนี้เขมรตกงานร่วม เกือบหกแสนคน แล้วทีนี้จะแดกอะไรล่ะกูถามเนี่ยทีนี้จะกินอะไร ปากดีกันไปเรื่อยๆเดี๋ยวสักพักก็อดตายครับเขมรและล่าสุดวันนี้นะครับผมจะบอกให้เลยนะฮะ วันนี้คุณตรีนุชเนี่ยนะครับได้ออกมาแถลงข่าว ว่าตอนนี้ประเทศไทยกำลังเร่งทำ เอ็ม โอ ยู กับประเทศศรีลังกาโดยจะนำแรงงานศรีลังกามาทดแทนแรงงานเขมรเพื่อไม่ให้เขมรได้เข้ามาทำงานในเมืองไทยเป็นการดัดสันดานไปตลอดชีวิตผมขอขอบคุณคุณตรีนุช เนี่ยคุณอนุทินเนี่ยแกเป็นคนดีนะแกแกดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่าแกได้คนมาแกได้คนดีๆมาทำงานนะมาเป็นรัฐมนตรีพาณิชย์ได้สองวันขายข้าวได้ สองจุดแปด ล้านตัน คุณว่าเยอะไหม สองจุดแปด ล้านตันน่ะขายขายแทนกัมพูชาขายแทนเขมรเขมรโกรธชิบหายเลย เขมรโกรธอย่างเดียวเลยมันแต่มันทำอะไรไม่ได้ไงคือพูดง่ายๆเอาอย่างนี้นะ ผมจะบอกให้ฟังคุณรู้ว่า สองจุดแปด ล้านแม่งต้นตอมาจากไหนต้นตอมาจากว่าเขมรซื้อข้าวไทยแล้วก็ไปปิดแล้วไม่ไปเปลี่ยนถุงก็คือขี้เกียจไง ไอ้เขมรชนชาติเนี่ยเป็นชนชาติขี้เกียจไม่รู้แม่งต้องสร้างเวรสร้างกรรมมากี่ภพกี่ชาติแม่งถึงเกิดมาเป็นคนเขมรได้เนี่ยโอ้โหเหี้ยพวกเรานี่โชคดีจังเลยนะ พวกเราที่ทำบุญกันมาเยอะนะได้มาเกิดเป็นไทยได้มาอยู่ในแผ่นดินไทยแผ่นดินที่มีพระมหากษัตริย์รักประชาชนนะแม่งโคตรโชคดีเลยอะนะครับเออแล้วต้องทำเลวทำระยำตำบอลขนาดไหนคุณคิดดูอะถึงจะเกิดเป็นคนเขมรได้นี่พวกเราอย่าไปพลาดท่าเสียทีนะ ทำบุญเอาไว้เยอะๆ จงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์แล้วหมั่นสร้างบุญเอาไว้เยอะๆชาติหน้าตายไปเกิดมาจะได้เป็นคนไทยต่อหรือไม่ก็เกิดไปเป็นคนญี่ปุ่นก็เป็นไงสวรรค์เลยทีนี้ไปเกิดเป็นเกาหลีก็เป็นไงสวรรค์เหมือนกันนี่ถ้าไปเกิดเป็นเขมรแสดงว่าชาตินี้มึงทำชั่วไปเยอะทำชั่วจนฟ้าดินไม่ให้อภัยเลยเตะออกไปอยู่เขมรไง แม่งน่าสงสารไอ้เหี้ยคนไอ้ไอ้ชาติเขมรเนี่ยนะครับ คือแม่งเอาข้าวไทยเราทั้งถุงเลยอ่ะ คุณรู้ไหมไปทำอะไรไปตัดสติ๊กเกอร์แล้วแปะและ Product of Cambodia ไอ้คนซาอุไอ้คนจีนที่ซื้อไปกินแม่งเอากินแล้วมันข้าวแปลกๆทำไมมันแพงจังวะก็เลยไปดูถุงดูไปดูมาเขาฉีกออกมาอ๋อ Product of Thailand เขาคนจีนกับคนรัสเซียนะและคนทาจิกสถานเนี่ยคุณรู้ว่าเขาซื้อข้าวสารจากเราไปเนี่ยเขาซื้อในราคาที่ไม่แพงมากนัก คือไม่ได้โดนบวกไงจะมาไทยเราส่งสมมติเราส่งไปห้ากิโลเนี่ยราคาเจ็ดร้อยบาทสมมตินะเราส่งไปต่างประเทศเจ็ดร้อยบาทข้าวหอมมะลิไทยไอ้เขมรซื้อจากเราไปเนี่ยนะครับต้นทุนเราต้นทุนเราสี่ร้อยสมมติต้นทุนสี่ร้อยมันซื้อเราไปเก่งก็ห้าร้อยมาขนไปเองอะไรไปเองใช่ไหมห้าร้อยเราได้กำไรร้อยหนึ่งแต่พอแม่งเอาไปเสร็จแล้วแม่งเป็น Product of Cambodia แม่งบอกข้าวสายพันธุ์ใหม่แม่งจากเจ็ดร้อยเป็นเก้าร้อยแล้วแม่งเอาไปขายจีนเอาไปขายไอ้ทาจิกสถานเอาไปขายรัสเซียเขากินเขาก็ฉีกถุงดูอ้าวเนี่ย Product of Thailand นี่ถ้าซื้อมึงเก้าร้อยซื้อ Thailander ไม่ดีกว่าแล้วเจ็ดร้อยถูกไว้ตั้งสองร้อยปรากฏว่านะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เอาไปขายปุ๊บเฮ้ยไม่ได้เจ็ดไม่ได้ห้าร้อยไม่ได้เจ็ดร้อยนะ นี่ถ้าเกิดซื้อกันตอนนี้เราขายอยู่ที่หกร้อยห้าสิบลดไปอีกห้าสิบบาทแถมส่งฟรีเก็บปลายทางโอ้โห รัสเซียแม่งเหมาจีนแม่งเหมา ทาจิกสถานเหมาแล้วเดี๋ยวดูซาอุซาอุเนี่ยเคยซื้อข้าวเรานะครับ แต่ต่อมาเขมรแม่งไปตัดหน้าชิงหน้าตัดตัดราคาแข่งกับเราเนี่ยจนกระทั่งซาอุซื้อข้าวกับเขมรแล้วซาอุแม่งเป็นคนซื้อข้าวเขมรรายใหญ่ แล้วตอนนี้ได้ข่าวว่าซาอุจะไม่เอาข้าวเขมรด้วยจะหันมาซื้อข้าวหอมมะลิแบบ original เลยนะครับกินแล้วกินแล้วเป็นไงเฟรชชี่ สดใสดูอ่อนเยาว์ทีนี้ซาอุสั่งซื้อเราเมื่อไหร่ก็เรียบร้อยเลยนี่เรารอเรารออินเดียอย่างเดียวแต่อินเดียข้าวเขาเม็ดยาวๆเขาไม่อร่อยเขาสู้ข้าวหอมบ้านเราแต่เราก็ส่งขายอินเดียนะครับข้าวของเราเนี่ย เห็นไหมฮะ ผมถึงบอกไงว่าวันนี้เนี่ยเขมรล่มจมและคุณคอยดูอีกไม่นาน นะครับอีกไม่นานแรงงานที่ออกจากประเทศไทยไปแล้วแม่งกลับเข้ามาไม่ได้แม่งต้องหนีแล้วตอนนี้แม่ง first time special for you แต่ก่อนหัวละหมื่นตอนนี้หัวละสองพันห้าเข้ามาเลยคือเข้ามาก็โดนโกงหมดเลยไงเข้ามามันก็ไปปล่อยทิ้งแล้วพอเดี๋ยวสายก็แต่พอรับตังค์เสร็จมันก็โทรหาฮัลโหลตำรวจเหรอผมเจอชายฉกรรจ์กลุ่มนึงเดินทางเข้ามาในประเทศน่าจะเป็นคนเขมรนะตำรวจแม่งก็ตอนนี้ทำผลงานก็วิ่งไปจับ เรียบร้อยเลยเขมรชีวิตมึงอะบัดซบจริงๆมันช่วยไม่ได้นะต่อให้มึงมีผู้นำหรือไม่มีผู้นำชีวิตของพวกมึงก็เป็นอย่างนี้ ไม่โกงก็ปล้นเขาแล้วก็เนรคุณมันไม่ได้เกิดจากสันนั้นก็มันไอไอเรื่องของการเนรคุณนี่ไม่ได้เกิดจากนิสัยนะแม่งเกิดจากสันดานคนเขมรเลยเขมรเพียวๆคนบนโลกใบนี้ที่ว่าเลวร้ายที่สุดฆาตกรต่อเนื่องที่ว่าเลวร้ายสุดๆยังเลวสู้คนเขมรไม่ได้เลยเขมรเลวกว่าเยอะ และคนพวกนี้แม่งแปลกนะแม่งถูกอะไรครับบอนไซประชากรตายปุ๊บไปเกิดปั๊บตายปุ๊บไปเกิดปั๊บปริมาณไม่เคยเพิ่มสิบเจ็ดล้านคนยังไงก็อยู่อย่างนั้นนะ <laughs> จริงไหมครับตอนนี้ต่อตกงานคนในเขมรร่วมหกแสนคนตกงานนะ คุณรู้ว่าทำไมเขาทำอย่างนั้น ทำไมเขาเรียกว่ามีงานรองรับกลับเข้ามามีงานทำทันทีมันเอาคนพวกนี้ไปเป็นทหาร ผมจะบอกให้มันไม่มีวิธีเกณฑ์ทหารทุกวันนี้เกณฑ์ทหารก็แล้วนะไล่จับคนมาเป็นทหารก็แล้วคนแม่งหนีพอไปเป็นทหารเสร็จพอสุกส่งไปแม่งก็หนีกลับบ้านแม่งหนีออกไปนู่นหนีออกไปนี่แม่งหนีหมดวันนี้ทหารเขมรนี่ไม่มีกำลังพลเหลือไม่กี่นาย นะครับทุกคนอยากจะเป็นอะไรไอ้ บี เอช คิว แต่เป็นไม่ได้นะครับเพราะพ่อไม่รวยต้องไปซื้อตำแหน่ง ก็เลยมันต้องมาเป็นทหารตามป่าทหารที่อยู่ตามป่าเนี่ยนะครับแล้วหนีกันหมดจนกระทั่งนายฮุนเซนออกแคมเปญนะบอกใครสมัครทหารกูสร้างบ้านให้แล้วมึงคิดว่ามีใครเชื่อมันไหม ของฟูนันเตโชไล่คนไปเกือบสองล้านคน ของเตโชเนี่ย คุณอย่าคิดว่ามันเล็กๆนะพื้นที่อาณาจักรของฟูนันเตโชตอนนี้กลายเป็นท่าเรือข้ามฟากไปแล้วเนี่ย ไอ้เหี้ยสองล้านคนหายไปไหนไม่รู้ไปอยู่เนี่ยก็คือพูดง่ายๆว่ามันเอาคนพวกเนี้ย เอาทหารขับรถไปปล่อยตามป่าตามเขาแล้วไปบุกเบิกที่ทำกินเอาเองมันถึงมาอยู่ในเมืองไทยไงมันถึงลุกมาในเมืองไทยไงนี่คือวิธีการของเขมรหลอกให้คนเข้ามาเป็นทหารต่อให้มึงหลอกเข้ามานับล้านคนว่ามีมีงานรองรับอยู่หลายล้านตำแหน่งเข้ามามึงก็ไม่มีเขาทำสรุปแล้วคนที่เข้าไปในประเทศเขมรคนเขมรกลับเขมรก็โดนเขมรต้มและทุกวันนี้ก็ตกงาน เรียบร้อยเลย รัฐบาลอนุทินนะครับได้สั่งคุณตรีนุชนะครับบอกว่าให้ไปทำ เอ็ม โอ ยู กับศรีลังกา และเอาแรงงานศรีลังกามาทำงานในประเทศชดเชยแรงงานเขมร ก็เหมือนกับสิงคโปร์สิงคโปร์ไม่เอาแรงงานเขมรเขาเอาแรงงานศรีลังกาเอาแรงงานอินเดียมาชดเชยเห็นไหมครับไม่เห็นยากเลยไหนที่บอกเขมรบอกไม่มีพวกมึงแล้วคนไทยจะลำบากไง ไม่มีพวกมึงยังมียังมีนะน้องสปปลาวก็ยังอยู่น้องเวียดนามก็อยู่แต่ที่สนามบินเตโชมึงสำเร็จได้ไม่เพราะใช้แรงงานพวกมึงนะ สนามบินเตโชที่สำเร็จได้เพราะแรงงานจากอินเดียและศรีลังกากูจะบอกให้ คนพวกมึงหกร้อยกว่าชีวิตที่ทำงานอยู่สนามบินเตโชโดนเจ้าของสนามบินไล่ออกทั้งหมดเนื่องจากไปขโมยของเขากินรับเงินงานไม่ทำแถมยังไปลักสายไฟลักเหล็กเข้าไปขายและที่สำคัญมึงเข้าไปแดกในค่ายแดกในแคมป์เยาะเย้ยเจ้าของเจ้าของรับเหมาเขาอีกเขาก็เลยไล่มึงออกทั้งหกร้อยกว่าชีวิตไงเขาก็เลยเอาศรีลังกาเอาอินเดียมาทดแทนตอนนี้สร้างเสร็จแล้ว เห็นไหมสร้างเสร็จเดี๋ยวเขาก็จะปรับเปลี่ยนจากสนามบินไปไงเป็นสนามบินพาณิชย์เดี๋ยวก็มีเครื่องบินรบมาจอดจอดไปจอดมาพอคนคุ้นตาเข้ากันไปไงปิดสนามบินเตโชเป็นท่าอากาศยานของอะไรเป๋าเหย <laughs> ยินดีด้วยนะเนี่ยเขาเรียกว่าเดกัมมุนาวัตติโลโกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมนะนัตถิกัมมังสมะพลังแรงใดในโลกเสมือนแรงกรรมไม่มีสวัสดีครับลากันไปก่อนขอบคุณมากสวัสดีครับ